สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ พามาชมดอกพุดแสงจันทร์ นะคะ หรือว่าพุดนวลจันทร์ ในยามฝนตกพรำๆนะคะ ฟังเสียงฝนไปแล้วก็มาชมดอกพุดแสงจันทร์ด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ สุรินทร์ฝนตกชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ ตั้งแต่ช่วงเย็นๆแล้วนะคะ กลิ่นหอมนะคะ เป็นดอกพุดนวลจันทร์นะคะ หรือว่าดอกพุดแสงจันทร์ ลักษณะของน้องนะคะ จะเป็นดอกกลีบสีขาวนวลนะคะ เนื้อนุ่มมาก เนื้อของน้องจะนุ่มมาก เป็นห้าแฉกนะคะ นี่นะ ตรงกลางเกสรจะเป็นสีเหลืองนะคะ สีเหลืองเข้ม ชื่อก็เพราะนะคะ พุดแสงจันทร์หรือว่าพุดนวลจันทร์ เป็นดอกไม้ประดับนะคะ ดอกไม้ประดับไม้มงคลที่นิยมปลูกกันมาก นี่นะคะ ให้ทั้งความสวยงามนะคะ สดชื่นผ่อนคลาย พามาชมดอกพุดนวลจันทร์ ยามค่ำๆวันนี้ที่สุรินทร์นะ ฝนก็ตกชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเลย สวยมากนะคะ สวยมากๆเลย นี่นะคะ เป็น ดอกพุดนวลจันทร์ของคุณแม่นะคะ ของคุณแม่บ้านใกล้กัน นี่ต้นใกล้บ้านเรานะคะ ก็มาถ่าย พร้อมบรรยากาศเสียงฝนนะคะ ฝนตก ฝนตกหนักมากที่สุรินทร์ แต่ตอนนี้เริ่มซาแล้วนะ เริ่มซาหน่อยแล้ว ก็มาเก็บ ภาพบรรยากาศชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำพร้อมกับดอกไม้สวยๆ ให้เพื่อนๆท่านผู้ชมผู้ติดตามนะคะ ได้ชม ไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณที่สนับสนุนชมคลิปของเราจนจบค่ะ พุดนวลจันทร์นะคะ สวยมาก เต็มต้นเลย นี่นะคะ ขอบคุณที่ชมคลิป ของเราจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ